สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาก็สิไปที่หลักสิบ บนนะครับเนาะในหลักสิบบนตัวนี้มีเลขอยู่สองสูตรสูตรละสองตัวนะครับเนาะสูตรนี้จะเป็นสูตรใหม่นะครับเนาะเอาเพื่อนๆเพื่อนก็ขอหลัก อันหลักหน่วยสูตรคู่คี่เนาะนะครับในหลักหน่วยสูตรคู่คี่ในงวดที่ผ่านมานั้นนะครับผมมันได้ไปที่เลขคู่ทั้งสามสูตรนะครับ อ่ามันก็มาที่เลขคู่นั่นแหละนะครับเนาะนะครับก็คือหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆขอมาเนาะนะครับก็คือตัวนี้อันนี้เป็นหลักสิบอันนี้หลักหน่วยหลักหน่วยตัวนี้เป็นเลขคู่ทั้งหมดในงวดที่ผ่านมาก็มาที่เลขหกนี่แหละนะครับ นะครับ สามห้าหกมาที่เลขหกเนาะนะครับได้เลขคู่นะครับมีเลขคู่สองตัวก็สามห้าหกหกมา แต่ว่าสำหรับในงวดนี้มันได้ไม่เหมือนกันนะครับ มันได้ไม่เหมือนกันนะครับในงวดนี้เดี๋ยวเราจะคอยมาเบิ่งในต่อต่อไปเนาะนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราสิไปที่เลขหลักสิบกันบ้างนะครับเนาะหลักสิบบนนะครับในสูตรนี้มีเลขอยู่สองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองสูตรที่หนึ่งมีเลขสองตัวสูตรที่สองก็มีเลขสองตัว ถ้ามันชนกันนะครับถ้ามันชนเราก็จะจับ เอาตัวที่ชนเนี่ยเป็นตัวเด่นในหลักสิบนะครับแต่ว่าถ้ามันบ่ชนนะครับเราก็จะจับเอาทั้งหมดนี่เลยทั้งสี่ตัวเนี่ยนะครับทั้งสี่ตัวนะครับ ถ้าไม่ชนเอาทั้งสี่ตัวนะครับ เพื่อที่เอาไปเทียบสูตรหลักของเรานะครับชนตัวไหนก็จะจับเป็นตัวเด่นได้อันนี้ก็สิเป็นอีก แนวทางหนึ่งนะครับคือเราก็ยืนสูตรหลักไว้นะครับสูตรหลักเข้าบางที่นะครับมันชนมาสิหลายโตนะครับเนาะชนมาสี่ห้าหกตัวก็มีได้บางงวดนะครับเพราะฉะนั้นเราเราต้องหาสูตรเด่นพวกนี้ไปจับนะครับเพื่อจะให้ตัวเลขมันลดลงนะครับให้มันน้อยลงนะครับเนาะแต่พออยู่ประมาณสักสองสามตัวนี้เราก็อยู่โตแล้วล่ะนะครับเราก็เอาเลยนะครับเนาะนะครับผมแล้ววันที่นี้สำหรับในสูตรนี้นะครับเนาะก็เดินมาหลายงวดพอสมควรนะครับก็คือหลักสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแล้วก็ สีได้เลขสูตรละสองตัวเดี๋ยวเราสิมาคำนวณไปพร้อมกันเพื่อนนะครับในสูตรนี้เนาะถ้ามันชนก็จะเป็นหลักสิบเลยนะครับมันสิมีเลขสูตรละสองตัวการประมวลผลในสูตรที่หนึ่งนะครับใช้หลักสิบบนสามครั้งนะครับหลักสิบบนก็คือเลขเก้านะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดนะครับก็จะได้เจ็ดเนาะนะครับได้เจ็ด นะครับ ตัวนี้หลักหน่วย บนหนึ่งครั้งนะครับเจ็ดบวกสี่ก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ก็จะเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ก็จะเป็นห้า ศูนย์ห้าได้ศูนย์เนาะได้ห้า ห้าบวกเจ็ดก็จะเป็นสอง สองบวกหกก็จะเป็นแปดนะครับ แปดลบสองนะครับแปดลบออกสองนะครับแปดลบสองก็จะเหลือหก หกลบหนึ่งก็จะเหลือห้าได้หกกับห้าก็จะสูตรที่หนึ่งนะครับได้เท่าไหร่ลบหนึ่ง นะครับลบหนึ่งก็จะได้ห้านะครับ ในสูตรที่สองนะครับในสูตรที่หนึ่งได้หกกับห้าแล้วในสูตรที่สองนะครับใส่หลักสิบล่างนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็ใส่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่ง สองครั้งเก้าเก้าก็จะเป็นแปดนะครับ แล้วก็ใส่หลักร้อยครั้งที่สองก็คือเลขห้า สามครั้งก็จะเป็นสิบห้านะครับ นี่ตัวนี้เนาะครับห้าบวกแปดก็จะเป็นสาม สามบวกห้าก็จะเป็นแปดนะครับก็ได้แปดนะครับได้แปด นะครับถ้าได้แปดนะครับ บวกแปดนะครับเนาะนะครับได้เท่าไหร่บวกแปดนะครับได้เท่าไหร่บวกแปดในสูตรที่สองนะครับแปดนะครับได้แปด แปดไปอีกแปดก็จะเป็นหกได้แปดกับหกนะครับในส่วนนี้นะครับเลขก็จะชนกันไปที่ หกนะครับ ชนกันไปที่หกนะครับ แล้วเลขหกตัวนี้ก็จะมาที่หลักสิบนะครับ ห้าหกสามนะครับ แบบนี้นะในสองสูตรนี้นะครับ ในงวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่งนะครับได้แปดกับเจ็ด นะครับแปดกับเจ็ดนะได้เท่าไหร่ลบหนึ่งกับแปดกับเจ็ดสูตรที่สองได้ศูนย์กับแปดได้เท่าไหร่บวกแปดศูนย์กับแปด ศูนย์กับแปดก็จะชนไปที่เลขแปดนะครับ ชนเลขแปด เลขแปดก็มาที่หลักสิบนะครับหกแปดเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมานี้นะครับ สูตรที่หนึ่งได้สองกับหนึ่งสูตรที่สองได้สี่กับสองก็ชนกันที่เลขสองนะ เลขสองก็จะมาที่หลักสิบนะครับสองสองเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งได้แปดกับเจ็ดสูตรที่สองได้ศูนย์กับแปดชนกันที่เลขแปดนะ เลขแปดก็จะมาที่หลักสิบนะสามแปดแปด นะครับ งวดต่อมานะครับเนาะ นี่นะครับงวดต่อมาแบบนี้นะครับมันจะไม่ชนนะครับก็คือหนึ่งกับศูนย์นะครับไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งกับศูนย์นะครับ ได้เท่าไหร่ลบหนึ่งนะได้หนึ่งลบหนึ่งก็เหลือศูนย์นะครับ ได้หนึ่งกับศูนย์ตัวนี้ได้ห้ากับสามนะครับมันก็ไม่ชนถ้าไม่ชนก็จับเอาทั้งสี่ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับหนึ่งศูนย์ห้าสามสี่ตัวเลยนะครับแล้วเลขตัวที่มาก็คือเลขศูนย์นะครับเพราะว่ามันบ่ชนเลยมันไม่ มันบ่ชนเท่ากับจะออกหมดเลยนะเอาหมดทั้งสี่ตัวนะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับสูตรที่ สูตรที่หนึ่งได้ห้ากับหกได้หกได้หกกับห้าเนาะได้เท่าไหร่ลบหนึ่งก็เลยหกห้านะครับสูตรที่สองได้สองกับศูนย์ก็ไม่ชนนะครับถ้าไม่ชนก็จับเอาสี่ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับก็จะเลขห้าก็จะมาที่หลักสิบนะครับ ไปที่สามห้าสองนะครับสามห้าสองนะครับเนาะนะครับ งวดต่อมาก็กันนะครับงวดต่อมานี่สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์กับเก้านะครับสูตรที่สองได้สามกับหนึ่งนะครับมันก็ไม่ชนนะครับ ถ้ามันไม่ชนก็จับเอาสี่ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับ ตัวที่มาก็คือจะเป็นเลขเก้ามาที่หลักสิบและสามเก้าสองเนาะนะครับ เอางวดต่อมานะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งได้หากับสี่สูตรที่สองนะครับก็จะได้ไปที่หกกับสี่ก็ชนสี่นะครับชนสี่ นะครับชนสี่ก็มาที่เลขสี่นะครับมาที่เลขสี่เนาะนะครับ งวดต่อมานี่นะครับเนาะ นะครับสูตรที่หนึ่งได้หากับสี่สูตรที่ สูตรที่สองได้สองกับศูนย์ก็ไม่ชนนะครับ ไม่ชนก็จับเอาสี่ตัวนี้เป็นหลักสิบนะครับ เลขออกไปที่สามสองสี่นะนะครับสาม สอง สี่นะครับก็จับเอาสี่ตัวนี้เป็นหลักสิบตัวที่มาก็คือเลขสองนะครับ เลขสองมาที่หลักสิบนะครับ มันไม่ชนก็จับเอาหมดเลยนะครับเนาะสำหรับงวดต่อมานะครับเนาะต่อมานะครับเอาสีมาประมวลผลไปพร้อมกันเพื่อนนะครับเนาะใช้หลักสิบบนสามครั้งนะครับก็จะสองสาม สองสามครั้งก็จะเป็นหก นะครับเป็นหกเนาะ นะครับหกบวกสี่ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์บวกหกได้หก นะครับหกบวกสอง ก็จะเป็นแปดแปดบวกศูนย์เป็นแปดแปดบวกหกก็เป็นสี่ สี่ลบออกสองก็เหลือสองนะครับเหลือสอง ได้สองนะครับสองลบไปอีกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับได้สองกับหนึ่งนะครับในตัวนี้นะครับในสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองนะครับ นะครับการประมวลผลเนาะนะครับไม่ได้ขีดเส้นใต้นะครับเราไม่ได้ขีดเส้นใต้นะ ในสูตรที่สองนะครับหลักสิบล่างนะครับ บวกหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งห้าห้าก็เป็นศูนย์นะครับ หลักร้อยครั้งที่สองสามครั้งหนึ่งสามก็เป็นสามนะครับบวกกันเลยนะครับสองบวกศูนย์ได้สองสองบวกสามได้แปดได้แปดนะครับ นะครับ ตัวนี้เนาะนะครับแปดบวกแปดก็จะเป็นหกนะครับ แปดบวกแปดเป็นหกเพราะว่าในงวดนี้นะครับเนาะจะมีอยู่ฉลับเพียงหนึ่งงวดก็คืองวดนี้นะครับมันจะไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะเอาฉลับหนึ่งงวดนะครับแปดห้าสองนะครับ แปดห้าสองเนาะ นะครับ ตัวที่มาก็คือเลขสองนะครับ เลขสองมาที่หลักหน่วยนะครับมาที่หลักหน่วยเรายืนไปที่สิบหน่วยนะครับมีงวดเดียวนะครับเนาะเอางวดต่อมานะครับงวดต่อมาเอาสี่งวดล่าสุดนะครับสี่งวดล่าสุด นะครับการประมวลผลนะครับ หลัก สิบบนสามครั้งห้าสามสิบห้านะครับ นะครับ ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดเจ็ดบวกสี่ ก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกสองก็จะเป็นหนึ่งนะครับหนึ่งลบออกสองก็จะเหลือเก้านะครับเนาะ เก้าเนาะ ไหมเก้าไหม นะครับ หนึ่งลบออกสองจะเหลือเก้านะครับเนาะเก้าลบหนึ่งก็จะได้แปด ในสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรที่สองนะครับ หลักสิบล่างก็เลขห้านะครับหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งคือเลขห้าสองครั้งก็เป็นศูนย์ นะครับร้อยครั้งที่หนึ่งก็เลขหนึ่งสามครั้งก็จะเป็นสามนะครับ นะครับก็จะได้ห้านะครับห้าบวกศูนย์ก็จะได้ห้าห้าบวกสามก็จะได้แปดนะครับได้แปด แปดตัวนี้บวกแปดนะครับสูตรที่สองบวกแปดนะครับ แปดไปอีกแปดนะครับแปดไปอีกแปดก็จะเป็นหกนะครับ เลขออกไปที่แปด หก ห้านะครับ นะครับเนาะในตัวนี้นะครับเนาะตัวที่ชนนะครับเนาะนี่สำคัญตัวที่ชนไม่มามาตัวไม่ชนนะครับก็คือตัวนี้นะครับ มาตัวไม่ชนเนาะนะครับ เอานะครับเนาะ ยืนไปที่สิบหน่วยนะครับยืนไปที่สิบหน่วยเนาะนะครับ ในงวดนี้นะครับแล้วก็นะครับในงวดล่าสุดนี้นะครับในงวดล่าสุดเนาะ ไปที่งวดล่าสุดนะครับงวดล่าสุดนะครับ หลักสิบสามครั้งหกสามสิบแปด นะครับแปดบวกห้าเป็นสามสามบวกสามเป็นหก หกบวกสี่ก็จะเป็นศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปดแปดบวกเก้าเป็นเจ็ด เจ็ดลบหกสองก็จะเหลือ ห้านะครับ ห้าลบหนึ่งก็เหลือสี่นะครับ สูตรที่สองนะครับหลักสิบล่างคือเลขหก หกบวกสี่ก็จะเป็นศูนย์ นะครับ เอา หกหกบวกสี่เป็นศูนย์ศูนย์บวกหกก็จะได้หกนะครับ หกบวกสี่เป็นศูนย์บวกหกก็ได้หกได้หกนะครับ หกบวกแปดนะครับ หกบวกแปดก็จะเป็น หกบวกแปดก็จะเป็นสี่นะครับ หกบวกแปดเป็นสี่เนาะนะครับแล้วเลขออกไปที่สาม ห้า หก ตัวที่ชนไม่มานะมาตัวที่ไม่ชนนะครับก็คือเลขหกเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเนาะเราก็จะจับเอาเป็นทั้งหมดนี้เป็นหลักสิบเลยนะทั้งหมดนี้นะครับเพราะว่าตัวที่ชนเนี่ยไม่มานะครับ ประมาณที่เลขเอาเลขห้าเนาะมามันบอลเป็นเลขหกเลขห้าหลักสิบนะครับ หลักสิบเนาะนะครับสี่ตัวสำหรับในงวดนี้นะครับในสี่ตัวนี้จะได้เป็นตัวใดบ้างนะครับเนาะ ในสี่ตัวนี้นะครับ หลักสิบหลักสิบบนก็คือเลขห้าสามครั้งเป็นสิบห้านะครับ ห้าบวกหกเป็นหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองสองบวกสี่ ก็จะเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหกหกบวกเก้าเป็นห้า ห้าลบออกสองก็จะเหลือสามนะ สามลบหนึ่งก็จะเหลือสองนะครับสูตรที่หนึ่งได้สามกับสองเนาะนะครับแล้ววันที่ในสูตรที่สองนะครับหลักสิบล่างก็เลขสาม สามบวกสองหน่วยหน่วยครั้งที่หนึ่งสองครั้งสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกศูนย์ก็จะเป็นห้านะครับ นะครับ ห้าบวกแปดก็จะเป็นสามนะครับ เนี่ยครับเนาะ ในตัวนี้นะครับเป็นหลักสิบนะครับเป็นหลักสิบมันมีฉลับอยู่เพียงงวดเดียวนะครับที่มันมาหลักหน่วยก็คืองวดนี้นอกจากนั้นมันจะมาหลักสิบทั้งหมดนะครับนะครับมันจะมาหลักสิบทั้งหมด นะครับสี่ตัวนี้จะมาหลักสิบทั้งหมดเลยนะครับมาหลักสิบทุกงวดเลย เพราะฉะนั้นก็จะยืนไปที่หลักสิบนะครับ ยืนไปที่หลักสิบนะนะครับตัวนี้แล้วก็ นะครับเนาะมีฉลับหนึ่งงวดแล้วก็ตัวนี้นะครับเนาะหกมาหลักสิบ งวดนี้ก็มีห้ามาหลักสิบงวดนี้นะครับชนสามนะครับชนสามครับ ชนสามแล้วนะครับในหลักสิบตัวนี้สองสามห้าสองสามห้าเนาะในหลักสิบของเราสองสามห้านะครับสองสามห้า มันก็จะไม่มีสองสามห้านะครับ อ่าไม่สามนะครับในหลักสิบตัวนี้นะครับในหลักสิบสองสูตรนะครับสองสูตรมาก็จะเป็น สองนะครับ สามสองสาม สามสองนะครับแล้วก็ ห้า สามสองห้านะ นะครับเพราะว่ามันชนสามนะครับมันเลยเลขเลขสามตัวนะครับถ้าสามสองห้าตัวนี้นะครับจะมีแต่สามนะครับจะมีแต่สามตัวที่ชนมาก็คือสามครับ ก็จะมีเลขสามอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ ถ้ามันไปหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วยของเราก็มีสามมีสองในหลักหน่วย ในหลักหน่วยก็มีสามมีสอง มีสองมีสามอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเลขเด่นชุดนี้ก็จะเข้าทางนะครับเข้าทางก็คือมาในแนวทางเดียวกันกับเลขสูตรหลักของเรานะครับ ในตัวนี้เนาะนะครับผมสำหรับในเลขตัวนี้ในงวดนี้ชนไปที่เลขสามนะครับ ชนไปที่เลขสาม นะครับ ชนสามเนาะแต่มันก็มีอยู่สองงวดเลยนะครับมันมีอยู่สองงวดเลยสามงวดเลยนะครับ นี่นะครับเนาะมาสามมาสองงวดนะครับสองงวดนะครับ สองงวดนี้เนาะนะครับก็คือชนแปด ไม่มานะมาจริงอยู่แต่มาหลักร้อยไม่ได้มาหลักสิบ นะครับแล้วก็งวดต่อมาในชนสี่ ไม่มาเลยนะครับ มาห้ากับหกตัวชนไม่มานะครับ นะครับ แล้วทีนี้สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะไว้ใจได้หรือไม่นะครับชนสามนะครับ ไว้ใจได้หรือไม่ชนสามนะครับในงวดนี้นะครับ นี่นะครับเนาะได้ชนสามได้สองสาม ห้าสามตัวในหลักสิบนะครับวางเป็นหลักสิบนะครับตัวนี้แต่ในกรณีนะครับก็ชนสามนะครับแต่ปีก่อนๆมานี่นะครับถ้าชนแล้วก็มาเลยนะครับ ชนหกมาหกนะครับชนแปดมาแปดนะครับแล้วก็ชนสองมาสองชนแปดมาแปดไม่ชนก็มาหนึ่งตัวนะครับไม่ชนก็มาหนึ่งตัวนะครับไม่ชนก็มาหนึ่งตัวชนแล้วก็มานะครับเนาะแล้วก็ไม่ชนก็มาหนึ่งตัว นะครับ อันนี้ก็ไม่ชนนะครับก็มามาหลักหน่วยนะครับมามาหลักหน่วย นะครับแต่ว่าถ้ามันแฉลบหลักหน่วยนะครับเนาะถ้ามันแฉลบหลักหน่วยของเราก็ยังมีสามกับสองอยู่ในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขนะครับกลุ่มตัวเลขตัวนี้นะครับก็อยู่ในสูตรหลักของเราทั้งหมดนะครับเนาะในงวดนี้นะครับชนไปที่เลขสามนะครับแต่สองงวดนี้นะครับล่าสุดนี้ชนแล้วไม่มาชนแปดไปหลักร้อยไม่มาหลักสิบแล้วก็ชนสี่ไม่มามาห้ากับหกตัวไม่ชนนะครับงวดนี้นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับเลขตัวนี้ก็ยังอยู่ในสิบหน่วยนะครับอยู่ในสิบหน่วยอยู่ในโซนสิบหน่วยนะครับ นี่นะครับเนาะก็เป็นตัวเลขที่อยู่ในโซนเดียวกันนะเพราะฉะนั้นก็อยู่ในแนวทางเดียวกันก็มีโอกาสที่จะมานะครับในหลักสิบหลักหน่วยนะครับของเราในงวดนี้มีโอกาสที่จะเข้าสูงเกินได้นะครับเนาะสำหรับในชุดนี้ชนสามนะครับ ชนสาม นะครับสองสูตรนี้ชนสามนะครับ นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพื่อน ขอหลักหน่วยคู่ขี้มาเนาะเอาเดี๋ยวเราจะคอยนำเสนอให้เพื่อนๆนะครับเนาะนำเสนอให้เพื่อนๆว่ามันจะได้ออกมาเป็นรูปแบบใดนะครับสำหรับหลักหน่วยคู่ขี้ในงวดที่ผ่านมาได้หลักได้เลขคู่ทั้งหมดทั้งสามสูตรก็มาที่เลขคู่ก็คือเลขหกนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับไม่เหมือนกันนะครับเหมือนกันอยู่สองสูตรอีกหนึ่งสูตรไม่เหมือนนะครับ ก็จะเป็นคู่หรือขี้นะครับเฮาก็สิย้ำเอาตัวที่มันเป็นเลขที่ มาสองสูตรนะมันมีสามสูตรนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้อาจจะเพียงสำนี้นะครับเนาะตามเพื่อนไปเลยนะครับในชุดนี้นะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องเนาะนะครับอยู่ในโซนเลขที่เป็นหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับมีสลับหนึ่งงวดนะครับที่ไปหลักหน่วยนอกจากนั้นเข้าหลักสิบทั้งหมดนะครับก็จะไปที่นะครับมีสามตัวเดียวนะครับ ยังไงก็ดีนะครับยังมีเลขของเราอยู่นะครับ นะครับถึงมันจะนะครับไม่อยู่ในชุดตัวเด่นหรือเอียงก็แล้วแต่แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ในโซนเดียวกันนะครับมันยังมีติดมาอยู่หนึ่งตัวนะครับเนาะโอเคนะครับถ้าไม่ติดเลยก็โอ้โหหวั่นอยู่แต่ว่ามันติดมานี้ก็โอ้สบายใจได้นะครับเนาะนะครับผมสำหรับในหลักสิบตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นหลักสิบเนาะมีสามนะครับนะของเราติดสามมานะครับเอาสำหรับในคลิปนี้แอดเจียวเพียงสำนีเนาะลานเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ